สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผม เมื่อคืนนี่ แถวๆนาออกไปที่นี่สัก20 เมตรนะครับเขา เปิดน้ำทางชลประทานเปิดน้ำมาให้ ก็เลยได้หอยมา หอยนา อันนี้ผมถอนเอาเลยเด้อ ผมเอาเนื้อมันออกแล้ว <coughs> วิธีการเอาเนื้อออกก็คือต้มนะครับเด้อ ต้ม ไม่ไปไหนนะ ต้ม แบบนี้ต้มแล้วก็พอสุกๆแล้วก็แคะออก นะครับแคะออก ครับ ตัวนี้เป็นตัวเมีย ตัวเมีย เดี๋ยวไปเอาไข่มันเด้อครับทิ้ง เลย ให้ไก่กินเลย เสร็จแล้วนี่ครับ เราจะทำทอดมันนะครับนี่ เราต้องแกะตามันออกครับ แกะตรงนี้เห็นไหม แกะตามันออกผมนั่งแกะตั้งนานแล้วเนี่ย ตอนนี้ มันจะอาจจะมีพิษนะครับ บางตัวมันก็ไม่มีบางตัวมันก็มีนะครับ ทำให้เป็นคนโรคปากเบี้ยวปากบิดนะครับ เพราะว่าหมายผมเป็นเด็กหน่อยผมเห็นกับตาเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่นะครับที่มันมีพิษ แต่ก็มันก็จะเป็นดำนี่ นะครับ ทีนี้เราก็ ล้าง แกะออกมาแล้วเราต้มมันล้าง เห็นไหมครับมันจะสกปรกบางคนก็เอาไปมกกิน มกก็คือ เผานั่นแหละ กินก็ต้องกินให้มันสะอาดเลยครับเด้อ เนี่ยนี่พอล้างเลยผมล้าง 2-3 น้ำเลย ล้างแบบเนี้ย 2-3 น้ำเลยผมจะล้างน้ำส้มสายชูทีนึง เพื่ออะไรเพื่อ ให้มันแน่น จะได้ซับง่ายครับ พอแค่นิดเดียวนะครับ ล้างตอนนี้ล้างให้สะอาด มันจะได้หมดเมือกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาซับ นะครับมันสกปรกเห็นไหม น้ำมันจะสกปรก ย้ำไปสักพักนะ อันนี้เป็นการทำหอยนะครับเด้อ ถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่ากินดิบนะครับ คนอีสานชอบกินดิบ กินกุ้งกินหอยดิบอย่าเลยครับเด้ออันตรายมากเลย เป็นโรคพยาธินะครับ ล้างให้หมดความเปรี้ยว มันจะไม่ลื่นเลยนี่มันจะไม่ลื่นเห็นไหมหอยมันจะไม่ลื่นนะครับ สมมติกินข้าว กินขยำน้ำนั่นนี่ครับแต่ผมด่วน ผมจะทำทอดมันให้ดู ทอดมันต้องผสมเนื้อปลาสวาย เพราะว่าให้มันเหนียวนิดนึง ผมเคยทำกิน ที่นี่ได้แล้ว ได้แล้วนะครับ เอาร่วง เมื่อกี้ล้างออกขี้โคลนเต็มเลย เอาเดี๋ยวพักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาซับแป๊บนึง เสร็จแล้วก็ซับ ครับ ซับนิดนึงซับหน่อยนึง ล้างสะอาดสะอาดมันจะไม่เหม็นกินข้าวด้วยครับเด้อ พวกหอยพวกปลาเนี่ย ปลาที่ทำ ปลาที่ทำไอ้ ทอดมันอร่อยที่สุดนะผมว่านะ เป็นปลากระดีครับ ไม่ใช่ปลากายหรอกปลากระดีเนี่ยอร่อยที่สุดเลย ผมลองแล้วหลายหลายปลาแล้ว ครับ เหนียวเหมือนกัน เดี๋ยว ตอบนิดนึง นะเกือบแหลกแล้วครับเกือบแหลกแล้ว แป๊บนึงนะครับเด้อ ไก่ก็หลายหลายสงสัยเมนูหมาใหม่ ต้องเป็นไก่แล้วครับตอนนี้โควิดกำลังระบาด หากินมันรอบานนี่แหละครับ หอยก็หลายครับเด้อแถวบ้านผมตอนนี้ ชลประทานเขาเปิดน้ำมาท่วม น้ำเขานา หอยหลายหลาย ยังไม่ละเอียดเอาเราแป๊บนึงครับเอาแป๊บนึงเกือบแล้วครับเกือบแล้ว ซับพอมันเป็นชิ้นเป็นชิ้นหน่อยๆนะครับก็ อย่าชิ้นใหญ่หลายนะครับ มันก็ต้องเอามาแปรรูปด้วยครับเด้อของอะไรก็แล้วแต่ ลองเอามาแปรรูปเอามาทำเนี่ยมันจะมีเพิ่มมูลค่า ทำได้อย่างกินมก ต้มสองอย่างหอยโอ้ยมันต้องลองอย่างอื่นเนี่ย วันนี้ผมจะทำให้ดู เสร็จแล้วครับ ได้เครื่องปั่นเนาะครับดีหรอกแต่ว่า ผมไม่มีเนาะเอามีดนี่แหละ ไม่ใช่เชฟไม่ใช่เชฟ ตัดต่อตัดได้เปลี่ยนแล้วครับต้องชะลอเอา ต่อ มาที่นี่เสร็จแล้วครับ ไม่อยากมันเย็น วิธีทำก็เหมือนเดิมครับทำทอดมันนะท่าน คนไหนที่ว่าติดตาม เพิ่งติดตามเลยครับดูย้อนหลังเลยว่าผมทำทอดมันยังไง อันนี้หอย หอยได้แล้วครับหอย ไม่รู้รสชาติจะเป็นไงเพราะผมไม่เคยทำกันลองทำดูแล้วก็ลง YouTube เลย ลงเพจพร้อมใครอยากดู YouTube ก็ไปดูนะครับเด้อช่องเดียวชื่อช่องเดียวกัน ชื่อช่องตระกูลปอโคตรเซียนเหมือนกันนะครับ ใส่ไข่เป็ด ใส่ไข่ลงไป เชื่อว่าไข่จะไม่ดี ไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่ สองลูกก็พอแล้วครับ ไข่เติมไม่ค่อยดีเลย ใส่ไข่ต้มน้ำ อากาศมันเย็นหรือเปล่า ไม่เป็นไร ใส่สองลูกก็พอ ทีนี้ก็แป้ง ทอดกรอบด้วยครับตาความทิพย์เหมือนเดิมนะครับ ผงชูรสหน่อยนึง น้ำตาลนิดนึง อร่อยชัวร์ เกลือ เกลือนะครับเกลือ เนื้อปลาสวายนี่ผมเอามาจากนี่เด้อคนติดตามทีหลังนะไปดูย้อนหลังได้เลยครับเด้อนี่ผมอันนี้ผมได้ไปทำผสมปลาสูตรปลาผสมผมก็บอกไปแล้วนะครับเด้อไปดูเอา นี่ก็นวด เหยาะน้ำแข็งสักหน่อยนึง แคนครับ ใส่กระไรหลาย เดี๋ยวผมนวดแป๊บนึงผมสต็อปแป๊บนึงนะครับถ่ายเองทำอ้าวเนี่ยนวดเป็นงี้แหละครับเห็นไหม เห็นละ ขออนุญาตใช้มือด้วยครับเด้อถุงมือไม่ต้องใส่ดอกคนโบราณต้องเป็นงี้แหละครับ ทีนี้ก็ใส่พริกแกง เดี๋ยวนวดให้มันเข้าดีกว่าใส่พริกแกงทีหลังดีกว่าครับเพราะว่ามันจะแสบ อันนี้ถั่วนะครับเด้อ อันนี้ข่าแดง ข่าแดงคือเดี๋ยวกันเลยครับ บางคนไม่รู้จัก ถึงไหม นี่ต้นมันครับผมปลูกไว้หลายนี่ต้นมัน ที่เขาเอามาทำต้มจิ้มน้ำพริกนะครับคนอีสานชอบนะฮะ ข่าแดงใส่ลงไป ขอขยำแป๊บนึงนะครับ เนี่ย ผมยอดแป้งไปนิดนึงกี่ถ่ายไปทันนะครับเด้อใส่แป้งนิดนึงใส่มาพอมันเหนียวๆไปนี่ ทำให้สะอาดอาดมันก็กินได้แล้วครับ สักนาทีแล้วโอ้คือมันเร็วแท้ แป๊บนึง ต่อทีนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่นี่ครับ ใบ มะกรูดนะครับเด้อใส่ลงไป พริกแกงนะครับพริกแกงนี่ก็ตำอยากให้มันเหลืองก็ตำใส่ ขมิ้น โอเคใส่ลงไป จบขยำ ออกรอนมือวาบวาบแล้วก็เนี่ย ไม่ได้แล้วครับทำให้ดูนะครับเด้อเผื่อใครได้หอยมาเอาลองทำดู ไม่ต้องใส่เนื้อปลาก็ได้นะครับเด้อเอาเยาะแป้งนิดนึงเราปั้นปั้นปั้น เรามาทอดกินครับ ตอบนิดนึง ย้ำนานๆสักหน่อยนะเห็นไหมเริ่มเหนียวแล้วครับ หอยก็เหนียวเป็นแล้วเนาะต้องเจือแป้งลงไปแล้วครับเจือแป้งเจือ ไข่เจืออะไรใส่ลงไปหลายๆอย่างไป มันก็จะเหนียวนะครับ ทีนี้ ได้ทีละ เดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับ ผมข้างน้ำมันไว้แล้ว ขอโทษหลายๆด้วยครับใส่มือเปล่า ฮะทำหอยไม่ใช่ว่าจะกินแต่หอยหอยมก นะครับ ตอบนิดนึง เดี๋ยวนะครับทีนี้ มันค่อนข้างจะไม่ค่อยสมประกอบเลยครับขาก็ได้ ไม่มีอะไรสมประกอบด้วย <laughs> คนทำก็ไม่สมประกอบโอ้เนาะ แต่ก็อยากทำเนาะอยากทำให้ดู เผื่อใครอยากกินผมทำแล้วผมไม่เคยดูเลยครับว่าเขาไปดูเจ้าคนแล้วเขาไปติดตามผมหรือเปล่ามีเจ้าคนเนาะงง เอา มันก็อยากทำนะเรารอแป๊บนึงครับน้ำมันยังไม่แดงเป็นน้ำมันยังไม่ร้อน โอเคทีนี้ นะครับ ประมาณนิดนึงคือเถอะ จุ่มน้ำ นี่กระเตาใช้ฟืนนะครับ ตรงนี้เป็นที่ที่ผมเจียวน้ำมันขายนะครับด้วยอย่าซีเรียส แต่บางคนก็บอกว่าทำไมสกปรกแท้วะ ดูหน้าตามจะออกมาไงนะครับ ผมก็ชอบทำอะไรแปลกๆใน YouTube ช่อง YouTube ผมก็จะลงไปก่อนนะครับเด้อ ชื่อเดียวกันนามสกุลตระกูลปอโคตรเซียนเหมือนกันนะครับเด้อ ให้ท่านไปเข้าไปดูเอา แต่ช่อง YouTube ผมทำหลายๆกว่าช่องเพจนะครับ ทอดมันหอยจะใครก็เคยเนาะ นี่ครับ หน้าตามต้องออกมาแบบนี้ หอยนานะครับ หอยนาหอยเชอรี่ใช้ได้หมด เอาเราไม่ลองเราก็ไม่รู้เลยครับเด้อ ของอะไรมันก็ต้องลองต้องทำต้องคิดนะครับ เผื่อใครทำเราไปประกอบอาชีพโอ้โป๊ะเชะเลยครับ สมัยมีหอยหลายๆลองมาทอดขายทำขายแบบนี้ครับ ไม่ต้องใส่ เนื้อปลาก็ได้เลยครับเด้อ ทีนี้เดี๋ยวรอดู ครับคุณผู้ชม เห็นไหม สักนาทีแหละ12เดี๋ยวชะลอแป๊บนึง ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เกือบละเกือบละ ทอดมันหอยวะเอ้ยจักใครเอาเคย ไม่เคยก็ต้องลองครับเพื่อเป็นช่องทางนะครับเด้อเกิดบ้านใครมีหอยหลาย ลองทำกินเลย ทำกินได้มีละหอยหลายทำขายหลดครับ ไม่เสียหายหรอก นะ ไปบอกไปหรือเปล่า เปิดไฟแดงๆนิดนึง เดี๋ยวชะลอแป๊บนึงนะครับเด้อได้ครับเกือบได้แล้วครับเกือบได้แล้ว แป๊บนึงนะครับเด้อ หอยมันสุกแล้วตอนเนื้อปลามันยังไม่สุกนะครับ นะครับ เมนูประหลาด เมนูประหลาดครับ <laughs> โอ้ช่างทำสรรหาอันนี้ครับ ทอดมันหอยครับ <laughs> เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่ง ได้แล้วครับที่นี่ได้แล้วครับท่านผู้ชม ทอดมันหอย โอ้ยสุดยอด เดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับเด้อเป็นยังไงรสชาติ ได้แล้วครับ เดี๋ยวปั้นก่อนเดี๋ยวมันจะน้ำมันจะใหม่นะครับเด้อ ปั้นแป๊บนึง นะครับผม ปั้นลงไปเลย เมนูนี่ ไม่เสียสักบาทนะครับเด้อ ทุกของพริกแกงอะไรทำอีกหมด ผักเพิกมีอยู่แล้วครับในบ้านในสวน ได้แล้วทีนี้ เราก็จับใส่ตรงกลางนะครับ นาทีแล้วครับ โอ้ 14 นาที คือมันเร็วแท้ นี่แหละครับ ตัดต่อไม่เป็นนะครับ ก็จะทำยังไง ผมก็พยายามศึกษานะครับ ผมไม่มีเวลานะครับ พยายามดูเขา แต่ว่าอาชีพเนาะ อาชีพค้าขายเลย เวลาว่างผมก็จะทอดมันหอย <laughs> โอ้ย ไม่มีชาวบ้านไหนก็ทำหรอกครับ เอ้า ชิมดูก่อนนะ อะไรเย็นนะ ไอ้พวกนี้ก็หูอยู่นั่น นี่ เดี๋ยวเราขอไปลักไก่แป๊บนึงครับ ไก่หลายโพด นี่ครับ นะ หอยนา นะ ชิมดูก่อน กรอบๆ นุ่มๆ เด้งดึง เด้งดึงครับ หอมมะข่า หอยจะแข็งๆ กรอบๆ อร่อยครับ ลองดูครับเด้อ 16 นาทีอะ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบดาก็ได้เด้อครับ โอ้ย อร่อย อร่อยนะ ช่องยูทูบเป็นชื่อเดียวกันนะครับเด้อ ขอบคุณครับ